So I'm following the map that leads to you. The map that leads to you. Ain't nothing I can do. The map that leads to you. Following, following, following to you.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EchoTV อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราจะมาต่อเกม Dead Pixel ครั้งหนึ่งครับกับซอมบี้ด้านหน้าผมนั่นเอง อ้าย ก็นะครับ เรา ไม่ได้ถ่าย street ที่ 2 และ 3 ไปเนื่องจากว่าผมถ่ายแล้วแต่ไฟล์เสียงมีปัญหานะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับผม เพราะนั้นวันนี้ episode ที่ 2 นะครับ เราจะมาต่อกันที่ street 4 กันนั่นเองครับผม ซอมบี้เยอะแยะครับ ปัง ฮะแต่ ปังเข้าไป 2 3ไหนบ้านหลังนี้มีอะไรครับ Mystery Meat Take อ่าฮะ ปักปักปัก กระสุนใกล้หมดแล้วครับ ต้องรีบหา trader ใหม่โดยด่วน โอ้โหจะหมดแล้วจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย มันยิงทีละ2นัดเหรอครับ อ๋อเออใช่ถูกครับถูก มันคือชื่อว่า Double Barrel เฮ้ยตูม เผยโยนระเบิด ไม่เป็นไร ไม่แคร์สื่อ เอ้ย หมดอีกแล้ว หมดหมดเลย ปัก ปักปักปัก ปัก โอ้โหกระสุนหมดแบบนี้ก็ไฟเดโฮตุ ไฟเดโฮ ไฟเดโฮตุ แอะ อะ ตังอ่ะ กระสุนหน่อยเฮ้อะ ไม่มีเลยฮะ <laughs> รีบเดินดีกว่าครับเราต้องไปหากระสุนกันแล้วนะฮะ สำหรับโปรเจกต์ที่จะมาเดือนหน้านะครับจะเป็น เกม2เกมนะครับตอนนี้ผมวางโปรเจกต์เพิ่มอีก1เกมก็คือเฮ้ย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 ชีพแล้วอย่าตายอย่าตายโอ้โหโอ้โห โอ้ มีอะไรใช้ได้อีกเนี่ย มีอะไรไหมอะไรวะเนี่ย flare Flare ตูมเฮ้ยระเบิดได้ด้วย ตูมอ๋อติดไฟครับ รีบเดินเนี่ย ตูม หมดแล้ว ไม่มีแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห episode เนี้ยอาจจะสั้นหน่อยนะ โอ้โห กระสุนหมดไม่น่าเลย ว้า มา เอาอีก street หนึ่งแล้วกัน นะครับ รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลย ตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้ว รีบวิ่งครับ อือหือกระสุนหน่อย กระสุน กระสุน อะดรีนาลีน เฮ้ย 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 ชิปแล้ว ชิปแล้ว รีบวิ่ง วิ่ง วิ่ง ลาก่อนครับ <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยครับ 2 episode <laughs> ก็ตายแล้ว ไม่น่าเลย เอาไงดี เอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาต่อกัน episode หน้านะครับ จะมาเริ่มใหม่กันครับผม <laughs> โอ้ย เซ็งจังเลย เฮ้ย เอาละ เดี๋ยวเราต่อกัน episode หน้าครับ สำหรับ episode นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับผมที่รับชมนะฮะ สำหรับ ทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนั่นเอง นะครับผม แล้วตอนนี้ไอ้นั่นมันหายไปไหนแล้วล่ะ ฮะ หายไปแล้ว หายไปไหน เฮ้ย เอาเป็นว่าขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอขอบคุณอีก 2-3 ครั้ง thank you to time เฮ้ย นะครับ ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ครับ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ